สวัสดีค่ะ วันนี้แดดแรงมาก หน้าก็อาจจะแบบว่าไม่ค่อยเห็นนะคะเพราะแดดแรง เดี๋ยววันนี้นะ เราจะไปกางเต็นท์นะคะ ที่ลานอ่างหิน Camping นะคะ น่าจะอยู่ในโซนของกุยบุรีนะคะ จะอยู่กับติดเขื่อนนิดนึง เมื่อคราวที่แล้วเราก็พาไปที่กุยบุรีแล้วรอบหนึ่งเนาะ คราวนี้เราก็จะพาไปอีกรอบหนึ่งนะคะแต่ว่าเป็นคนละที่กันคนละแนวกัน อันนี้ก็เวลาห้าโมงแล้วนะคะ เรากำลังไปสู่ลานกางเต็นท์อ่างหิน Camping นะคะ เราก็ตามปักหมุดมาเรื่อยเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็ใกล้ถึงสันเขื่อนแล้วเราเห็นอยู่ลิบๆแล้ว อันนี้ก็บรรยากาศข้างทางนะคะ ก็จะมีไร่ขนุน อ่า อันนี้ก็จะเป็นดงป่าปาล์ม ข้างๆก็จะมีต้นปาล์มเรียงราย มีต้นเอ่อยางพาราบ้างนิดหน่อยนะคะ จุดหมายเราอยู่ทางซ้าย ทางนี้ อันนี้เป็นสันเขื่อนค่ะทุกคน
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
เขื่อนแล้วเราก็เป็นทางลูกรังแดงๆนะคะ มาได้แหละ เขาบอกว่ารถเก๋งมาได้แต่ก็แบบว่า สมบุกสมบันนิดนึงนะคะ ใจมันมา ก็ต้องมาได้แหละ <laughs> ทุกคนให้ดูวิวอ่างน้ำ อันนี้เป็นวิวอ่างน้ำยามเย็นนะคะ นี่นะคะบรรยากาศยามเย็นวันนี้เราจะมีอยู่สามคน ก็บังเอิญมากๆเลยบังเอิญมาเจอกับพี่เจ้าของเพจครัวข้างแคมป์นะคะ เดี๋ยวคืนนี้เราก็จะไปคุยกับพี่เขาเมื่อกี้พี่เขามากางเต็นท์ให้เรา เราก็ไม่รู้หรอก เออ ดีใจมากเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะเก็บรูปให้เรานะคะว่าเราอะจะพายเรือ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปจัดการเต็นท์ของเราก่อนนะคะ วันนี้ไม่มีอะไรมาก เพราะว่ากว่าจะมาถึงก็เย็นมากแล้วนะคะ แล้วอาหารเราก็ไม่ได้ทำนะ เราซื้อมาครบหมดเลยนะ นี่วันนี้ก็เอารูปนี้มานะคะ
เก่ากด จุดง่ายมากนะมันไม่ได้ยากหรอกตั้งนี้ก็ได้อ่ะตั้งนี้ก็ได้อ่ะก็ทาบก็ทาบไปนี่อ่ะ
มาแล้วลมมันแรงจริง
เอาเข้าไป
อ่ะเดี๋ยวเราบังลม
อีกแล้วนะ
แล้วเท่านี้แหละบังลม
แต่หรือยางเจน
เย้
ใช้ช่วงของลม
ผู้หญิงก็ติดได้นะฝึกเลยจริงสวยนะ
สวยครับผม
ห้าทุ่มกว่าแล้วเรายังไม่ได้นอนนะคะเพราะเราคุยอยู่ บรรยากาศดีมาก เห็นมืดๆอย่างนี้นะทุกคนตื่นมาบรรยากาศยามเช้าเดี๋ยวเราจะออกไปดูกันนะคะว่าข้างนอกบรรยากาศยามเช้าเป็นยังไงบ้าง เมื่อคืนลมแรงบ้างเป็นช่วงอ้าวตอนนี้หกโมงครึ่งว้าวมันสีทองทุกคนมาให้ดู เอ้ยมันดีมาก เดี๋ยวให้ดูกลับหลังนะคะ เห็นไหมว่าสีทองสวยมาก พระอาทิตย์กำลังจะขึ้น อันนี้เป็นบรรยากาศยามเช้านะคะ วันนี้น่าจะหนาวน่าดู จากที่แปลงร่างค่ะเดี๋ยวเราจะไปพาย ซัพบอร์ดกันตอนเช้า เห็นไหมฝั่งนู้นคือบรรยากาศดีมาก เราเข้ามาเอาหมวก วู้อันนี้ผู้ร่วมผจญภัยของเรา น้องเจน
ผมเป็นกัปตัน
อันนี้กัปตันเรือ
กัปตันแต่ไม่ใช่อเมริกานะ
<laughs>
ใช่ใครพลาดโดนซ้ำ
อันนี้มาเขาสาธิตนะคะ
อันนี้หางเสือ
ไอหางหางหางเสือติด
ของพี่ฟางจะมีสายลิ้นยาวอยู่แล้ว
โอเค
วางตรงตอนที่กำลังจะลุกขึ้นนี่แหละ
อันนี้อวยพร
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวที่ปกครองต่อ
อวยพรให้เราแบบว่าตกน้ำ
หลังจะเปียกไหมคะ เอามาให้หนูดีกว่าพี่
อันนี้เดี๋ยวเรา
อ่ะ
จะไปพาย ซัพบอร์ดกันอันนี้นะคะ
ฟังถอดรองเท้าได้เลย
ไปกันที่ลานหนึ่ง <laughs> เราจะพายกันไปนะคะ
สว่างแล้วครับ
ที่อยู่ด้านหลังตรงนี้นะ
เลยชูไม้หน่อยนะ
พาย ซับบอร์ดกันไปยังลานหนึ่งนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือว่าเขานำหน้าเราไปแล้ว เราต้องให้ทัน เมื่อกี้น้องคริสเจ้าของร้านนะคะ ได้สอนเราพายหัก นี้บรรยากาศยามเช้ามาบรรยากาศดีมากทุกคน แล้วมันก็สนุก ไม่ต้องกลัวว่า <laughs> ก็จะมีน้องเขาก็จะสอนในการพาย เราสามารถยืนได้นะ แต่ทีเนี้ยเรามันมีกล้องอยู่ ก็เลยไม่ยืนนะคะ อันนี้ก็คือทรงผมที่ <laughs> เรายังไม่ได้อาบน้ำแปรงฟัน
แม่ไม่หนูหมดแล้วตรงนี้โอเคอ่ะสวยสวย
เราพายมาได้ครึ่งหนึ่งนะคะ คือลมเย็นกำลังดีมาก แล้วมันเป็นเวิ้งที่แบบสวยมากๆ เห็นไหม แล้วเราพาย ซับบอร์ด ก็คือเป็น activity สำหรับเล่นนะคะ สำหรับใครที่อยากจะพาย ซับบอร์ดนะ ก็ติดต่อน้องคริสได้นะคะ น้องเจ้าของ ซึ่งน้องก็จะสอนเรา แล้วก็ถ่ายรูปให้ด้วย อันนี้เป็น activity ที่แบบว่าอยากมา ซับบอร์ดอันนี้นะคะ น้องคริสก็ตั้งชมรมด้วย ดีมาก ก็สามร้อยเราจะพายทั้งวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปเลยก็ได้นะคะ อันนี้คือ ซับบอร์ดกำลังหมุนอยู่เพราะลมมา เดี๋ยวเราจะพายกันไปที่ลานหนึ่งตรงนู้นนะ มันมีทั้งหมดสามลานด้วยกัน ซึ่งช่วงนี้คือน้ำขึ้น เราต้องเอาจุ่ม เอาพายจุ่มน้ำนะคะ เพื่อไม่ให้น้ำมันเรือเรือซับบอร์ดเนี่ยมันปลิวไปนั่นเอง ตอนนี้ก็คือมันเข้าไปในพงซากต้นไม้ เห็นไหมว่ามันสวยมากๆเลย เราจะไปด้านหน้ากันนะคะทุกคน อันนี้ก็คือเสียงคลื่น ลมดีมาก เดี๋ยวเราจะกลับไปที่ลานกางเต็นท์ของเรานะคะ หลังจากที่เรามาลานหนึ่งเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าเป็นลานสองจะต้องขึ้นไปข้างบน เห็นไหมมันบรรยากาศดีมากนะคะ อยากให้ทุกคนมานะ ประจวบนะคะ ตอนนี้กำลังหาลานกางเต็นท์วิวดีๆที่มีอ่างน้ำจังหวัดประจวบอยู่นะ แต่เดี๋ยวเราจะพาไปกางเต็นท์ที่ที่เป็นทะเลนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ฝั่งค่ะ สวัสดีค่ะ สรุปว่าวันนี้การตั้งแคมป์ของเรามาเน้นที่การพายซับบอร์ดนะคะ อันนี้ราคาก็มาตรฐานนะสามร้อยนะคะ อันนี้พายคนเดียว อยากยืนอ่ะ แต่ว่ามันร้อนน่ะ แล้วหมวกเมื่อกี้ก็คือปลิวตกน้ำนะ ลมมันแรงมากๆนะคะ อยากเข้าไปในดงนั้นแล้วให้ทุกคนเห็นบรรยากาศจัง ลมดีมากเลย
ใครใครรู้ทั้งหมด
เดี๋ยวละ
วิวอ่ะหน้าทั้งหมดจบ
เป็นไงสุดยอด
เวลานั้นที่ว่าอยากเยอะ
สบาย นี่
กินได้เลย
อันนี้เป็นที่คุณลุงครัวข้างแคมป์ทำไว้ให้เรานะคะ
อันนี้อะไร
คนละฟอง
คนละสองฟอง
สองเลยเหรอ
น้ำจิ้มอยู่ไหนนะ
เออ
อุ้ย
เอาให้ยกให้น้ำจิ้มอ่ะ
นี่
เดี๋ยวเราไปซื้อใหม่ทริปเราก็จบแล้วนะคะทริปนี้ถือว่าสนุกมากนะคะ ได้อะไรหลายๆอย่างเลย ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับหลายคนมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของร้านนะคะ แล้วก็น้องเจน พี่ลี่นะคะครัวข้างแคมป์เขาจะอยู่ด้านโน้นนะอ่ะแล้วทีเนี้ยให้ดูบรรยากาศ มันเป็นแบบเรียวแบบดิบๆ ไม่ต้องมีอะไรมากนะคะ ขอริมๆน้ำแล้วก็มีกิจกรรมพายซับบอร์ดสามร้อยนะคะ วันนี้ก็พายไป อ่า <laughs> สองรอบ ตอนเช้าตรู่เจ็ดโมง แล้วก็ตอนประมาณสายๆประมาณเก้าโมงอีกรอบนะคะ จริงๆเราสามารถไปตอนเย็นได้ ได้คนละวิวนะคะ ทั้งหมดตอนนี้จะมีทั้งหมดสามร้านด้วยกัน ร้านหนึ่งจุดฝั่งตรงข้าม กองสีส้มๆลานสองก็อยู่ตรงต้นสนแต่ทีเนี้ยลานหนึ่ง อ่าน้ำท่วมอยู่นะคะ น้ำมันขึ้น มันก็เลยเห็นไม่ค่อยชัดนั่นเอง คือกางไม่ค่อยได้ด้วยก็เลยมากางได้ลานสามได้ตรงนี้ ดีมาก อันนี้เสื้อชมพู น้องเจ้าของร้าน น้องคริสใจดีมากถ่ายรูปให้ ทำกับข้าวให้ ทำทุกอย่าง เก็บเต็นท์ให้ <laughs> เก็บเต็นท์ให้เราด้วย เอ่อ ตั้งเต็นท์ให้ด้วย เท่าไหร่นะคะร้อยห้าสิบ ต่อคืน ห้องน้ำ
ร้อยห้าสิบฟิวแฟนฮะ
<laughs> ร้อยห้าสิบแปด มีห้องน้ำ มีไฟ มี ไวไฟ ให้ เอามีอ่างล้างจานให้ปกติ
อ่าแต่ให้ครับ
อือฮึ
นี่คือเดินไกลมาก
ไม่ไกล เราสามารถเอารถมาจอดใกล้ๆได้ แล้วก็มีให้ตกปลานะคะ เอาเบ็ดมาเอง อนาคตอาจจะมีเบ็ดให้เช่า อนาคตอีกกี่ปีก็ไม่รู้ ไหมน้องเป็นนักวิ่งนะคะ นี่คือเก็บเต็นท์เพื่อเราจะเชิดหนีไป <laughs> โอเค บ๊ายบาย แล้วเจอกันที่คาเฟ่สวัสดีค่ะ